สว่าง
ให้ชัดเจน ดี
ฉันรอ
ฉันรอ
มันเนิ่นนานก่อนความหวัง
มัน
จะหมดไป
มีคนเบิ่งอยู่วะ
ที่
ยังยังยัง
สุดท้า
เดี๋ยวกูให้มึงเปิดเปิดคลิปหน่อย
ยเห็นแสงทองมา
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ TOPTAR Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่
ลิบ
แคมปิ้ง อำนาจเจริญนะครับ
คลิป
ใครที่เข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า
อืม อืม
นอนกันหรือยัง
เดี๋ยวคลิปเต็มคลิปเต็มเดี๋ยวรอนะครับอันนี้เรารอดูเลยครับ
เห็นแสงทองม
อันนี้เต็มคลิปก่อนนะครับ
เออ
าลิบหลี เธอใช่ไหม ที่เข้ามา แบ่งเป็นดังตะวันส่องใจดวงนี้
มึงคือเปล่านะ ให้ฉันที บอกสิ
บอกสิ
ใช่เธอหรือเปล่า
อ๋อ
มันหาลองน้ำเลยเพลงเนี่ย มีน้ำเปล่าอยู่ป่ะ ข้ามือ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับไอ้สงกรานต์สาธิต อืม
เอาใช้ที่แต่ดำ
เอา
เออกับบอลบอก
สงกรานต์สาธิตครับผม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เข้ามาอะไรจังไดก็ฝากกดไลค์กดด้วยครับผม
แจ้ไปใส่ครับ
ฮ่าฮ่าแล้วแต่สิกดไปครับเฮ้ย ย่ำได้เพลงสิขึ้นนี่
โอ้ยมึงเอามาเบิ่งอาหารพี่พี่เด้อพี่ นี่สดแบบเปล่าๆนี่
ฮ้อน
ไอ้สายทิศไอ้สายทิศบอกมาเบิ่งนี่
ๆอืม
โอ้ย สุดยอดเลย
ของเพลงไงเปล่าๆเนี่ย
เพลงไหนเพลงไหน
อืม
หิวเข่าวหิวเข่าว นึกแต่หิวเข่าว
เปิดเพลงกันบอกกูว่า บอกเกี่ยวแล้ว
เปิดเพลงก็ได้
เออ เปิดเพลงก่อนนะเดี๋ยวกีตาร์สดมันขึ้นบอก
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
เฮ้ยเอาเพลงหนึ่งเอาเพลงหนึ่งเอาเพลงหนึ่งก่อน
มึง มึงลองมาหน่อย
อืม
ฉัน
เออ
รักเธอมาตั้งนานแล้ว แล้วรักเธอมาจนล้นใจ ทำไมเธอเธอไม่เคยแลไม่เคยมอง
เคยมอง แล้วก็รักเธอเพียงแค่ แต่เขาเราก็ต้องทำความเข้าใจเอา
คือสิสูงแน่นอนบาด
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ทำไม่นานไม่ที่รักเราเธอแล้
แมนแมนครับอยู่บ้านอยู่อยู่หลังบ้านนายเบ้งครับ
ว
อยู่หลังบ้านไอ้เบ้ง
พูดอะไรวะ
เอา
มี เอฟ ซี ป่ะ
สาธิตอหย่างมึง
ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค
สงสงกรานต์สาธิตนะ
มันสูงก่อนวะ
่ไหนทำได้เพียงแค่ทำใจ
นี่บอกนี่บอก
เมื่อเธอรูปลอยไป
สุดสายตาโอ้ใจเอ้ย
ทำไมหัวใจไม่หลับจำ
ดึงดันเธอรักเธออยู
ดำปืน ฉายาดำปืน
อ๋อ่
ที่รู้ว่าก็ไม่ใช่
ฝาก ฝากแชร์หน่อยด้วยครับผมไอไอดำปืน
ใจฉันนั้นซ้ำเติม
น้องน้องน้อง
อ๋อ
อยู่โอ้ใจเอ้ยทำไม
นี่บอกนี่บอก
รักใครจึงง่ายได้ใจ
มาส่งหมูมาหันบอก
น้องน้อง
ใจง่ายเกินไป
อ๋อบอก
น้องของคนมาส่งหมู
ไหมเธอ
น้องคนมาส่งเบียร์
โอ้ใจ
อ๋อบอก
เอ้ย
ดำปืนซื้อไปยก
ใจเอ้ย
หมัดแรกผ่านไปหมัดสองล่วงไอสัตว์
ไหม มึงดีไปเลยดีไปเลยมึงดีเพลงปะ
เอา
เออเปิดนั่นแหละ
สรุปว่าจบเพลงจักเถื่อเอา
เปิดใส่
หมุนหมุน
เชื่อมเชื่อมบาทูกัน
เยี่ยม
สรุปสิจบวันนี้เพลงนี่
ว่านะฮะ
มัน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 เชื่อเอง
เฮ็ดยังนั่นเปิด YouTube เอาสิเปิดกูสิปิดเอา
โอ้โห
คันมึงเปิดลิขสิทธิ์สิเข้าเอาบอกก่อนตาบอกเลย
มึงเชื่อมก่อนบลูทูธนั่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดอันนี้ให้มันมันมันถึงได้นาน
จบจบเพลงแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปเต็ม
จบเพลงแล้วครับแล้วเจอกันคลิปเต็ม
ปิดไฟ
อ๋อมึงก็ <laughs> พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนมันจับบลูทูธแล้วมึงนั่งก่อน
กดปิดได้เดี๋ยววะ
เอาไปเนี่ยกัน <laughs> มึงเกี่ยวเด้อ